พีทกันตพรแก้มบุ๋มปริยาดา บินลัดฟ้าผจญภัยสปป.ลาว งานนี้มีคนบ่นคิดถึงแม่แล้วหนึ่ง ไม่รู้จะเอ็นดูขำหรือว่าสงสารกอบอดีค่ะ เรียกว่ายิ่งใกล้วันแต่ก็ขยันเติมความหวานออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ฟินกับความคลั่งรักของพวกเขาสำหรับนักแสดงสาวแก้มบุ๋มปรียาดาสิทธาชัยกับพีทกันตพรหานพาณิชย์ทายาทหมื่นล้านรุ่นที่ 2 ของธุรกิจโรงพยาบาลอาณาจักรบางกอกเชนฮอสพิทอลพี่พีทหนุ่มสุดอบอุ่นที่แฟนๆเนี่ยต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ควรมีคนเดียวในโลกจนได้ฉายาพ่อหนุ่มไมโครเวฟผู้ชายที่อบอุ่นที่มีด้อมแก้มพีทจำนวนมากนะคะที่อยากเห็นไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของพวกเขาที่มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักหวานปนอบอุ่นชวนให้ยิ้มตามออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดล่าสุดนะคะพี่พีทเนี่ยควงแก้มบุ๋มบินลัดฟ้าเที่ยวสปป.ลาวกับทริปผจญภัยบ้านมาดามจุ๋มโดยพี่พีทนะคะก็ได้มาปล่อยคลิปความน่ารักผ่านช่องพีท.กันซึ่งในคลิปนะคะจะเห็นความมุ้งมิ้งน่ารักของพี่พีทที่ได้แกล้งแฟนสาวให้ถนนลุงลังเดินไปหอบไปด้านพี่พีทชอบใจแล้วก็ยังมีแซวแก้มบุ๋มว่าหนูสนุกไหมเราเนี่ยคะไปชมความมุ้งมิ้งของพวกเขากันค่ะ
สนุกไหมมาบ้านพี่จุ๋ม <laughs> ดูรอบๆสิ คือจริงๆอ่ะเราต้องนั่งรถเครื่องกลับแต่ว่าไม่มีรถเครื่อง เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูรอบๆอะไรอ่ะ
เหนื่อยโว้ย
เอา ต่อ
ปวดหัวไม่ไหวแล้วเนี่ย
วิ่งวิ่งอีกหรือวิ่งวิ่งวิ่งเดี๋ยวไม่ถึงนะฟ้ามืดเดี๋ยวเสือออกมานะหนู
เดี๋ยวหมาไล่กัดเนาะ
ฮะ
เดี๋ยวหมากัด
หนุกไหม
คือตอนเนี้ยข้างในจมูกน่าจะมีแต่ฝุ่นสีแดงๆอ่ะ
อะไรเราอยู่กลาง ไม่มีอะไรเลย เป็นไงบ้าง หนุกไหม
คิดถึงแม่อ่ะ
<laughs> มาบ้านพี่จุ๋มสนุกไหมคะ หนุกไหมคะ <laughs> ยิ้มก่อน <laughs> ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วของจริง
เราควรมาตอนหน้าหนาวนึกออกปะ
มันไม่มีหน้าหนาว อะไรอ่ะ
ข้ามันยังนัดเออ
รู้นะ
ไป ไปไป
ร้อนแต่ว่านี่
ไปไป
<laughs>
พอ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 เดี๋ยว
ตลกอ่ะ
โอ๊ยนี่ถ้าไม่เกรงใจนะขอขี่หลังทุกคนเลยทีละนิด
หนุกไหม <laughs>
การกับ
เจอความเจริญแล้วบุ๋มเจอคาราโอเกะ สักเพลงไหม <laughs> สนุกไหมคะ สนุกไหม <laughs> มาอีกไหม <laughs> ทำหน้า enjoy หน่อย ในทริปนี้ใคร enjoy สุด ใคร enjoy สุดคะ
คิว
<laughs>
ในความที่หนูรู้สึกว่าหนูลำบากแล้วหนูหันไปทางคิวแล้วหนูก็สะใจอยู่ดี ว่าคิวมันไม่ค่อยออกกำลังกาย
พี่ก็เหนื่อยเหมือนกันบุ๋ม
ที่ สนุกค่ะ
พี่สนุกเหรอ <laughs> พี่ไปเด็ดข้าวโพดมาตลกอ่ะ แล้วผมทำอะไร ตอนพี่ไปเด็ดข้าวโพด
ยืนบน
<laughs>
พี่จุ๋มจำบ้านไม่ได้จริงปะเนี่ย
นั่นวัดแล้วบ้านก็ต้องอยู่ตรงนี้ไง
สรุปว่าเราเดินมาเป็นกิโล เราเดินหลง เพราะว่าพี่จุ๋มนำทางมาแล้วหลง
โอ้โห
โวยวายแล้ว มาอีกแล้ว
มาปะเนี่ย ฮะ
โอ้ยมีทางลัดมีทางลัด
รัดจริงหรือรัดปลอมเอ่ย
ไม่มีอะไรเลย มีแต่ทุ่ง
พุ่งกับขี้แล้วเนี่ย
เราฝ่ากลับมาถึง
ไม่มีทำกิจกรรมอะไรทั้งนั้นยกเลิก
หมู่บ้านพี่จุ๋มแล้ว
เปิดแฟลชนึกอยู่คอนเสิร์ต
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างบุ๋ม ถึงแล้วถึงที่หมายแล้วเย่ก่อนเย่ก่อน
พี่แล้วรถถึงแล้วน่ะ
ไหนบ้าน
ฮะนี่ไงบ้าน เราถึงที่หมายแล้ว เป็นไงบ้าง มาใกล้ๆก่อน ไหนรีวิวสิ ปักเป็นไงคะ ดีใจไหม ชอบมากสนุก
หลังจากที่คลิปนี้นะคะได้เผยแพร่ออกไปก็มีแฟนๆเนี่ยเข้ามาชมในความน่ารักของคู่นี้มากมาย อาทิเช่น นอกจากคันเลนพี่จองก็มีพี่นี่แหละที่พลังบวกๆขำตลอดทางไม่เหนื่อยเลย พี่พีทน่าจะโดนคันเลนกับพี่จองตกอย่างแรงว่าแต่รถเครื่องนี่เคยเมืองกาญหรอคะพี่พีทจากนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัย พี่พีทสนุกที่น้องแก้มบุ๋มไม่สนุก แล้วพี่พีทหัวเราะทั้งคลิป ความสุขของพี่พีทคือได้แกล้งกอบอเอ็นดู สนุกพี่พีทเขาแหละ เอ็นดูพี่แก้มบุ๋มและดูพี่พีทสะใจที่แก้มบุ๋มเดินเหนื่อย น่ารัก ใครพาคุณหนูของดิฉันมาตกระกำลำบากคะเอ็นดู ใดๆคือเดินยังมืดทางลัดของพี่จุ๋ม พี่พีทมีความสุขทุกที่ที่มีแก้มบุ๋ม พี่พีทสนุกอยู่คนเดียวเลยขำตลอดทาง เอ็นดู มีคนคิดถึงแม่แล้วนึง
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ